สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการ พาไปอยู่กับพวกเราสองคนดำเนินรายการโดย
พาไป
ผมสุริเกตเกตไตรกุล
ผมมงคลนาควัน
วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดไทยกันครับ
ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ขอเชิญรับชมตัวอย่างได้เลยครับ
วันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีกันครับ หลังจากนั้นเราก็ร่วมสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนาถ ซึ่งเป็นพระราชบิดา ของรัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรีกันครับ
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ เกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป ที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด
ขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้ได้จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2525 โดยใช้อาคารเดิมของโรงเรียนเบญจมรา Kruuthit ซึ่งเป็นอาคารไม้2ชั้น มีอายุกว่า 80 ปี เป็นที่จัดแสดงสิ่งต่างๆระหว่างวิชาการ สิ่งแวดล้อม และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอุทัยธานีทั้งในอดีตและปัจจุบันครับ
ว่ารักของเธอเป็นอย่างไร แต่แล้ว มาถึงวันนี้ฉันแน่ใจ
สำหรับห้องแรกนี้นะครับ เป็นห้องมรดกโลกห้วยขาแข้ง
ว่าเธอ
เป็นการแสดงเกี่ยวกับชีวิตของสัตว์ป่า
ไม่มีใคร และฉัน
และการจำลองป่าในรูปแบบ
ก็ไม่มีใคร
3 มิติ
หัวใจว่างเปล่าเพื่อรอ รักเธอ รักเธอโดยไม่รู้ตัว มันช่างวันกลัวว่าเธอจะไม่สนใจ ถ้าหากเธอรู้ว่ารักฉันมันยิ่งใหญ่เธอจงมั่นใจ ว่ารักไม่เปลี่ยนแปลงจึงตกหลุมรัก
ส่วนห้องนี้นะครับ เป็นห้องอุทัยธานียุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นการจัดแสดงโครงกระดูกมนุษย์ ภาชนะดินเผา เครื่องประดับลูกปัดหินสี จากแหล่งโบราณคดีบ้านหลุมข้าว อำเภอหนองขยาง จังหวัดอุทัยธานีครับ
ว่ารักไม่เปลี่ยนแปลงตลอดไป ไม่กล้าบอกความจริงข้างใน จะบอก
สำหรับห้องนี้นะครับ เป็นห้องอุทัยธานีกับยุคทวารวดีครับ เป็นการจัดแสดงวัตถุโบราณยุคทวารวดีในชุมชนต่างๆ เช่น หลักศิลาจารึกอักษรปลวะ พบที่เมืองโบราณบึงคอกช้าง อำเภอสว่างอารมณ์ครับ
แต่แล้วมาถึงวันนี้ฉันแน่ใจ ว่าเธอ ไม่มีใครอีกและฉัน ก็ไม่มีใคร หัวใจว่างเปล่าเพื่อรอ รักเธอ รักเธอโดยไม่รู้ตัว มันช่างวันกลั
สำหรับห้องนี้นะครับ เป็นห้องวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีครับ เป็นการจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ และอาวุธโบราณ แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์ เช่น เครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยรุ่นแรกที่มีในสยาม และอื่นๆอีกมากมายครับ
จะไม่สนใจ เธอหากเธอรู้ว่ารักฉันนั้นยิ่งใหญ่เธอจงมั่นใจ ว่ารักไม่เปลี่ยนแปลงตลอดไป
แล้วเราก็เดินมาเจอบ้านหลังนี้ครับ ซึ่งภายในเป็นการตกแต่งในลักษณะของโรงเตี๊ยม ของคนจีนในสมัยก่อนนะครับ
แต่แล้วมาถึงวันนี้ฉันแน่ใจ ว่าเธอ
และที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ สมัยนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการสอบตามคำบอกครับ
หัวใจว่างเปล่า รอรักเธอ รักรักเธอโดยไม่รู้ตัว มันช่างหวั่นกลัวว่าเธอจะไม่สนใจ ถ้าหากเธอรู้ว่ารักฉันมันยิ่งใหญ่เธอจงมั่นใจ
ส่วนห้องนี้นะครับ
ว่ารักไม่เปลี่ยนแปล
ก็เป็นห้องที่จัดแสดงถึง
ง
บุคคลสำคัญ
จึงตกหลุมรัก
ในอดีตของจังหวัดอุทัยธานีครับ
เธอโดยไม่รู้ตัว
อย่างเช่น จางวางกำกับเมืองอุทัย
มันช่างหวั่นกลั
หรือในสมัยนี้ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองนะครับ
วว่าเธอจะไม่สนใจ ถ้าหากเธอรู้ว่ารักฉันนั้นยิ่งใหญ่เธอจงมั่นใจ
และวันนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะครับ
ว่ารักไม่เปลี่ยนแปล
ที่เราจะได้เห็นพระปรมาภิไธย
ง
ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ตลอดไป
สี่พระองค์พร้อมกันนะครับ
เมื่อเราได้เที่ยวพิพิธภัณฑ์กันไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่นำ
ก็รับสาระความรู้กันไปมากแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปไหว้พระกันครับ
มั่นใจ ว่ารักไม่เปลี่ยนแปลง
ที่ วิหารหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ขอเชิญชมได้ครับ
หากสิ่งที่เจอมันจะเพียงแค่บังเอิญ ก็คงจะเป็นความบังเอิญครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ได้รู้ทันที ว่ารักเป็นเช่นไรความหวั่นไหวที่ได้พบในวันนี้ เก็บอาการไว้จนในใจห้ามไม่อยู่ ไม่อยากให้รู้มีอะไรซ่อนในใจ เป็นสิ่งเล็กๆในมุมลึกลับในหัวใจ
ในรายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นเขาบนยอดเขาอุทัยนะครับเชิญครับผม ไปขึ้นเขาอุทัยกันครับ
You are listening to Vichai.com.
ตอนนี้นะครับก็มีแขกที่มาร่วมขึ้นเขาไทยกับเราครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้ที่ขึ้นเขาไทยครับ
ก็ได้ไปไหว้พระแล้วก็รู้สึกดีค่ะแล้วขึ้นเขาก็เหมือนแบบพิสูจน์ใจตัวเองด้วยค่ะแล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะ
If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad once you see that he want it. If you like it, then you should've put a ring on it.
เหนื่อยมากเลยครับคุณผู้ชม เหนื่อย
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดเขาอุทัยแล้วนะครับ ทั้งหมดครับ 449 ขั้นครับ เหนื่อยมากๆเลยครับ
นี่ครับก็ถึงแล้วนะครับสมที่รูปปั้นสมเด็จปฐมบรมมหาชนกนี่ครับ
ครับ
เอาละครับเมื่อเราไหว้สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกเสร็จแล้ว ผมกับหนำครับผมก็จะพาไปดูหมุดโลกครับผม
ใจเธอมีคนจองแล้วหรือยังอย่าร้องเพลงรักให้เธอฟังแต่โกนออกไปให้ดังๆฉันหวังว่าเธอจะเห็นใจดูที่เมียน้อยไปที่มีแค่ตัวกับหัวใจ ถ้าหากว่าฉันมีอิทธิฤทธิ์ จะเนร
ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ไปต่อไปต่อ
ที่หยิบวงแหวนดาวเสาร์ให้เธอเอามาสวมนิ้วแทนใจไว้โชว์ระดับด้วยเพชรโตๆจากดาวอังคา
สุดยอดครับกว่าจะถึงครับ
ในที่สุด เราก็มาถึงจุดหมายครับ
ดาวสักดวงที่มีคือรักบัวแค่ละคุณได้ห่วง เธอรังเกียจไหม ดวงจันทร์คอยส่งยิ้มให้ทุกวันถ้าเธอจะยอมมารักกันก็คงจะยิ้มจนเห็นฟัน ดวงอาทิตย์คอยส่องแสงทุกๆวันเปรียบได้กับรักที่ฉันนั้นที่มันจะคอยมีให้เธอ ถ้าหากว่าฉัน
ที่นี้นะครับคือจุดที่สูงที่สุดของยอดเขาสแกกังครับ เป็นสถานที่ที่สามารถมองเห็น ในหลาย ๆอำเภอของจังหวัดอุทัยธานีเราได้ แล้วก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งสวยงามมากครับ
แหวนดาวเสาร์ให้เธอเอามาสวมนิ้วแทนใจไว้โชว์ระดับด้วยเพชรโตๆจากดาวอังคาร
ในที่สุดนะครับผมการเดินทางของพวกเราสองคนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ
คุณได้ห่วง เธอรังเกียจไหม ไม่เหมือนเพชรหยิบดาวเดือนที่ไม่เหมือนเพชรมาใส่ให้เธอได้โชว์ประดับระยงระยางระยิบระยับเอาวับวาวกันทั้งกระซี่วิ่งวิ่งทุกนิ้วที่มีเรื่องรองยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์ทรงอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าแสงที่นกรเวอร์ยิ่งกว่าละครนิดนิด yeah ถ้าหากว่าฉันมีชีวิต จะเนรมิตให้เธอ
วันนี้เราก็ได้รับทั้งสาระความรู้ความบันเทิงกันไปมากแล้วนะครับ
แต่ว่าเวลาของเราก็ได้หมดลง ผมกับทีมงานทุกคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
แสงอาทิตย์สาดตามฤดูกาลเกมที่รอคอยคอยมันแสนนานวันที่โลกเปิดวันที่ทุกอย่างตื่นมารวมกันจนไม่เหินห่างเงาของแสงไฟส่องที่ใบหญ้ากายยังเคลื่อนไหวลมยังลุกไหม้เกมที่ทดสอบคนด้วยหัวใจคงจะได้รู้ใครจะคว้าชัย
แล้วนะ แล้วก็พร้อมก็พูด
เข้าดียัง เข้าดียัง
ใครพูด
ไหนดีกว่าไหนดีกว่า
เฮ้ยมองแต่นี่อย่างเดียว
เอาหนึ่งสองสาม ครับตอนนี้นะครับก็โอ้
ครับ มืด วันนี้นะครับพวกเรา
สาม
เอาละครับวันนี้เราก็ได้รับทั้งสาระความรู้และก็ความบันเทิงกันไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับวันนี้ครับเวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะครับ ขอให้